สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวาน นักสู้หัวใจแกร่ง น้องลีโออธิปให้กับทุกๆท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้โตแล้วลูกฉันเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจและความรู้สึกของคนเป็นแม่รวมทั้ง เอฟ ซี แฟนคลับที่รักน้องด้วย ผมเชื่ออย่างนั้นดังเป็นลูกหลานของเราอีกหนึ่งคน ที่คอยดูความเจริญเติบโตและความก้าวหน้าของน้องนะครับ ล่าสุดวันนี้น้องลีโอและแม่เพ็ญมีโพสต์แต่เช้าเลยนะครับ น้องลีโอมีโพสต์ว่านักศึกษาใหม่รายงานตัวครับ ก็รอเลยนะครับลุคนี้เป็นหนุ่มขึ้นเลย แม่เพ็ญก็มีโพสต์เช่นกันนะครับว่าส่งนักศึกษาใหม่โตแล้วลูกฉัน ก็โตขึ้นจริงๆนะครับหล่อด้วย ก็ขอให้น้องลีโอประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องในสิ่งที่หวังไว้นะครับ การศึกษาคือแสงสว่างแห่งชีวิตเป็นเครื่องสร้างความเจริญก้าวหน้า ความเจริญเติบโตให้กับเรานะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพ็ญและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ